อันนี้ พ้นหนี้พ้นสินอย่ามีหนี้มีสินให้อยู่สบายบ้าง
ให้ถูกอีกเด้อเนาะ
ครับอย่าให้กังวลจิตกังวลใจ
ตลอดวะ
ตลอดเลยเนาะโตก็รู้
จุดตลอดเลยเนาะ
ครับ
อยู่จนสว่างเลย ครับนั่งสมาธิเอาครับพี่สุทน โอ้ยรูปเหมือนหลวงปู่เนาะเหมือนไหมพี่สุทนนี่ภาพนี้เหมือนไหม
นั่นหนึ่งนั่นแหละ
ไหนเหมือนมากเลยบ่
รูปด้วยกันทั้งนี้รูปไม่เหมือนทางนั้นเนาะมันเหมือนกันได้ในรูปหลวงปู่เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ทำไมไม่เหมือนกันทางนั้น ดูเหมือนหลวงปู่ทางนี้รูปก็ไม่ คล้ายๆหลวงปู่
ไม่มีเลย แต่ตอนอยู่กับหลวงปู่นี่หลวงปู่จะพาไปไหนบ่อย
พาแล้วผมไม่ไป
ไม่ไป
ครับ
เพราะอะไรพี่สนไม่ไป
ผมไม่ไปเนาะคงไม่มีใครเลี้ยงวัวไปก็ไปนานเนาะ 2-3 วันยังไม่กลับ
นก
ผมก็ไม่ไป
อ๋อ
เขาว่าไปเขาว่าไปกับผมเขาพูดคำนี้ไปโต้โต้พงเยิงนะ
เอาไปกับผมหรือไปกับ
ไอ้ นี่ก็ตอบว่า ผมไม่ได้ไปแล้วหลวงปู่ไม่มีใครดูวัวทีนี้ก็รออยู่ตรงนี้แหละเขาว่าให้รออยู่ตรงนี้ ให้รออยู่ตรงกระท่อม รอ 2-3 วันยังไม่กลับ ใครจะไปไปก็ไม่มีใครรู้วัวนะก็ไม่ได้ไปกับหลวงปู่
อ๋อ รถมาทับไปหรือหลวงปู่จะเดินส่วนมาก
รถนะรถรับใช้หลวงปู่แหละ รถ
ที่หลวงปู่อยู่ที่ผมมาเปลกตรงนี้นะพี่สุทนนะ มาเปลกตรงที่ทำไมจอมปลวกมันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะ
ไม่รู้
เนี่ยคือ เอาไปยังไงก็ไม่หมดบ่
เอาไปก็มันก็ขึ้นมาอีกเนาะ
เอาไปขึ้นมาใหม่
หลวงปู่ขี่ตรงนี้หลุมเป็นเท่านั้นแหละหลุมนะ
หลุมที่หลวงปู่ นั่งขี้เนาะ
เรื่องนั่งขี่นี่มันขึ้นเต็มเลยนี่ตรงนี้ขึ้น
นั่งถ่าย ขึ้นเต็มเลยเนาะ
ครับ
แล้วมาจากไงอะไรยังไงทำไมขึ้นมาดีแท้เนาะแปลก
ในก่อนดินเสมอเลยผมตีหลวงปู่อยู่นะหลวงปู่นั่งอยู่ข้างล่างนี่แหละ
โอ้แต่ก่อนดินเสมอ
นั่งตรงนี้ เสมอเขาก็นั่งสบายเสมอที่นี่เลยตรงนี้เลย ถ้าหลวงปู่มรณภาพแล้ว อยู่ 2-3-4 ปีมันขึ้นมาเรื่อยๆ
คนขุดไปยังไงก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ขุดหลายคนเหมือนขุดที่ขุดไปเนี่ยเยอะ
โอ้เยอะเป็นพันๆคนแล้วเนาะเอาไปเนี่ย
เป็นพันๆคนแล้วบ่
ครับ
จนจำไม่ได้เลยนี่
จำไม่ได้หรอก
โอ้ที่เอาไปเยอะไหมส่วนมากเอาไปเยอะไหม
เอาไปมันเยอะเนาะคนละนี่นะ
อ๋อเป็นเขาเรียกว่าเป็นแล้วเล็กๆเนาะ
ตรงเล็กๆตรงเล็กๆตรงนี้เอาไปเยอะ เอาไปบูชาไป ที่เขายกปลูกบ้านปลูกอะไรก็ไปใส่ตามลุ่มเสานะ
อ๋อเขาเวลาเขาปลูกบ้านใหม่เขาไปใส่ตามลุ่มเสาเนาะ
ครับ บางท่านก็เอาไปบูชาบางท่านก็ เอาไปขาย ค้าขายธรรมะค้าขายนะ
ก็ได้อีก
ก็ได้เขาก็
มีไหมคนเอาไปต้มกินเหมือนพี่สุทน
ผมไม่รู้เนาะ
แต่พี่สุทนยังต้มกินไหมทุกวันนี้เอฟกินไหมยังกินอยู่ไหม
กินอยู่กินไม่ได้ต้มนะกินเอาสดๆเลยแหละ
กินเอาสดๆเลยบ่
กินก้อนเล็กๆกลืนมากินน้ำตาม
กินทุกวันน่ะนะ
เวลากินก็กินเวลาไม่กินก็ไม่กินนะ
แล้วแต่
แล้วแต่ช่วง
เคยเจ็บเคยไข้ไหมพี่สุทนรู้สึกว่าไม่
ไม่เจ็บลูกนี่มันเจ็บแต่หัวเขาเองนะนี่
หัวเข่า
มันธรรมดาเนาะมันก็แก่แล้วมันก็เจ็บ
อายุมากแล้ว70แล้วเนาะ
ครับมันก็เจ็บอยู่บ้างไม่เจ็บบ้างเนาะ
ขึ้น 71แล้วมั้งตอนนี้เนาะ
คน ยังไม่ถึงเนาะกำลังเข้า70นี่
กำลังเข้า 70ขับรถไถได้นะไถนาได้นะครับ70เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะพี่สุทน ผมก็ยังไม่เชื่อว่าพี่สุทน ไม่รู้มีอะไรดี
ไม่รู้มีอะไรดีเนาะไม่รู้อะไรเลยนี่สักอ้อมหนึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ไม่ได้เลย
กินดิน ครับ
ก็พาพึ่งพาไทยหลวงปู่บารมีหลวงปู่แหละ
อาศัยบารมีหลวงปู่เนาะ
ครับให้หลวงปู่ช่วยทุกวัน เวลาทุกข์ๆก็นึกถึงหลวงปู่หน่อยช่วยให้โรคให้ภัยอยู่ดีมีสุข ให้เจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดก็สมมุ่งมาปรารถนาก็ว่าไปเนาะทางในที่มันดีก็ว่าไป เราจะมุ่งมาปรารถนาก็
ครับ
มันก็อยู่สบายก็ว่าสบายเนาะมันเจ็บ มันเล็กน้อยเจ็บตามหัวเขาตามอะไรตามเส้นตามเนื้อมันเป็นของธรรมดาเนาะมนุษย์ของเรา เกิดมาก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายละ
ครับอ๋อ
<laughs> สังขารเราไม่เที่ยงเนาะ
ไม่เที่ยงมีธรรมะตั้งแต่นั่งสมาธิมานี่พี่ทนมีธรรมะ
ครับ
ปฏิบัติด้วยเนาะโอ้นะครับ ก็ สรุปแล้วก็พี่สุทนนะครับ ก็อาศัยบารมีหลวงปู่อยู่นี่ก็เพราะบารมีหลวงปู่เนาะ
ครับ
พี่สุทนเปิดใจให้หน่อยว่าพี่สุทนตรงนี้ จะทำกระท่อมหลวงปู่จะทำอะไรบ้างที่นี่ที่จะทำจริงๆอ่ะ
จะทำอะไรเนาะจะ
ใจจริง อยากได้อ่ะ
อยากได้รูปปั้นหลวงปู่เหรอตรงนั้นนะ
รูปปั้นเหมือนอะไรนะ
มันหลวงปู่เนาะรูปปั้นที่หลวงปู่นั่ง
ชันขนุน
ชันขนน
อ๋อ
แต่มันไม่
ที่เคยคุยให้ฟังเนาะ
ครับแต่มันไม่มีทุนก็ทำไม่ได้เนาะ
ไม่มีทุน
ครับ
ถ้ามีคนเขาโชคดีรางวัลที่หนึ่งมาทำให้นะ
โอ้มาทำให้กับเขาโชคดีเลยเนาะเขาเป็นบุญของเขาแล้ว
เป็นบุญของเขาเนาะ
ครับ
แต่ไม่ใช่เป็นบุญของพี่สุนอ๋อเป็นบุญเหมือนกัน
มันการก็ช่วยร่วมกันเนาะคนละเล็กละน้อย
เป็น ใช่ใช่ เป็นบุญกับช่องขุมทรัพย์พญานาคด้วยเนาะ
ครับทำมีตามเกิดก็ช่วยเขาบ้าง เล็กๆน้อยๆนะตามศรัทธาเรามี เท่านั้นก็ช่วยเท่านั้นแหละมีน้อยก็ช่วยน้อย มีมากก็ช่วยมากนะ เป็นตามกำลังเนาะช่วยเยอะก็กำลังก็ไปไม่ได้กำลังน้อยก็ช่วยน้อย
ทำตามกำลังศรัทธาเนาะ
ครับ
10 บาท20 บาทไม่มีก็ยกมือสาธุเอานะร่วมบุญ
สาธุอะไรก็ได้บุญเหมือนกัน
ได้บุญเหมือนกันเนาะ
ครับ
อ๋อ
นี่วันที่สาธุนั่นใจบุญเยอะ
ได้บุญเยอะกว่าเนาะ
ครับ
พอทำบุญเยอะแล้วก็กระวนกระวายเพราะว่า
ก็ไหว้ก็
ไม่ได้บุญ
ไม่ได้บุญหรอก
คิดว่าเอ้ยเงินนี่เอาไปแล้วเนี่ยเขาจะทำบุญจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยกระวนกระวายไปมาก็ไม่ได้บุญเลย
ไม่ได้หรอก
นะครับเนาะยกมือสาธุก็ได้บุญเหมือนกัน
สาธุก็ได้บุญ
10 บาท20 บาทก็ได้บุญ
ถ้าผมถ้าศรัทธาจริงๆนะ เขาให้ใครเขาเอาไปแล้วเขาไม่ทำก็ช่างเขานะอย่าไปคิดว่าโอ้เอาไปแล้วเขาไปซื้อนู่นซื้อนี่อย่าไปคิดมันไม่ได้บุญนะ ให้เขาแล้วเขาทำอะไรก็ทำไป ผม ที่บริจาคทำบุญแล้วก็ ไม่ต้องบนไม่ต้องอะไรนะไม่ต้องกังวลใจนะ
ครับ
ถ้ากังวลใจแล้วก็ไม่ได้บุญเนาะผมว่า
ไม่ได้บุญเนาะ
ครับ
ผมก็คิดเหมือนพี่สุทนเนี่ย คิดเหมือนกันเป๊ะเลยว่าเราก็ทำบุญ แต่ว่าบารมีหลวงปู่เปิดแล้วล่ะเพราะว่าพี่สุทนอยากได้อะไรได้อย่างที่พี่สุทนคิด ผมก็คิดว่าอยากได้อะไรก็ได้เหมือนพี่สุทนเหมือนกัน อย่างเช่นพี่สุทนอยากได้เครื่องกรองน้ำบาดาลก็ได้แล้ว
ครับเหลือ สองอย่างแหละ
เหลือสองอย่างเหลืออะไรพี่
สามอย่างอะนะศาลากับในหลวงปู่กับห้องน้ำ
อ๋อเหลือศาลาที่พักญาติที่ทำมาก็ไม่มีที่พักเนาะ
ห้องน้ำ ครับ
ถ้าหน้าฝนก็ไม่มีที่พักจริงๆนะทำไมเยอะ
ไม่มีครับ
ไม่มีที่หลบฝนนะครับศาลา
ครับ
แล้วก็เหลือห้องน้ำไม่พอ
ครับห้องน้ำมีอันเดียวนั่นแหละ
ห้องน้ำมีอันเดียวไม่พอแล้วก็ รูปปั้นเหมือนหลวงปู่ชันขนุน
ครับ ครับ
เอาทำไมหลวงพี่สุทนชอบ หลวงปู่ชันขนุนเพราะว่า คิดถึงหลวงปู่บ่
เราคิดถึงหลวงปู่ชอบนะ เพราะหลวงปู่ก็ คนดีเนาะไม่ด่าไม่อะไรพูดก็น้อยทำอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ทั้งนั้นแหละ
เคยด่าเคยอะไรไม่เคย
ไม่เคยหรอก
พูดเพราะมาก
ถ้าพระมากครับถ้าอยู่นี่เขานุ่นหุงข้าวอยู่กระท่อมที่ว่านั่นกระท่อมสีเขียวนั่นเขาก็บอกนู่นไปกินข้าวกับเขาว่าเขาร้อนๆไปกินเลยผมบอกหลวงปู่บอกนะ ผมว่าไม่ไปหรอกหลวงปู่อิ่มแล้วนี่ นั่นเอง ถามอะไรก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ทั้งนั้นหลวงปู่พูดน้อยด้วย
พูดน้อย
ครับ
ใจดีมาก
ใจดีมากเลยหลวงปู่
เห็นหลายคนพูดมากกับหลวงปู่น้ำตาไหลนะ หลายคนพี่สุทนเองก็เกือบเหมือนกันนะเนี่ย เพราะพี่หลวงปู่เนี่ยท่านใจดีมาก
ใจดีมากไม่บ่นไม่อะไรได้ฉันก็ฉันได้ไม่ได้ฉันก็ไม่บ่นอะไรเลย
ไม่มีการบ่น
ไม่มีหรอกอยู่เฉยๆอยู่
อด
นั่งอยู่นั่งยิ้มอยู่
นั่งยิ้มเหรอ
ครับ
ยิ้มรับทรัพย์
ครับ รับทรัพย์ได้ทรัพย์แล้วไม่เอา
ได้ทรัพย์แล้วก็ไม่เอาอีก
เผาทิ้งหมด
เคยเห็นไหมพี่สุทนเคยเห็นต่อหน้าต่อตาไหมเขา
อ๋อนั่นก็นั่งตรงนั้นเขาก็อยู่ข้างบนเขาถวายกันโยนใส่โยนใส่
โยนใส่
ครับโยนใส่ไฟผมว่าจะเอาออกเขาจะตีเนาะเขาไม่ให้เอาออกเอาออกทำไมของเขา เผาให้เขาคืนว่า
เขาจะตี
จะตีไม่ให้เอาออก
โอ้
มีพันก็โยนใส่แล้วมีหมื่นก็โยนใส่หมื่นแล้วไม่เลื่อนออกหลวงปู่ถ้าไม่โยน พอขึ้นรถก็โรยตามทางนะครับ
โรยตามทาง
ถ้าคน ครับ โรยทานตามทางเพราะว่า คนอยู่ตามทางเยอะเขาว่านะเขามองเงินว่าอยู่ตามทางเยอะไม่มีอะไรจะซื้อข้าวกินนะ
ก็เลยโยน
โยนเลยโยนโรยตามทางไปเลยละเงิน
อ๋อครับ นี่นะครับความรู้สึกนะครับพี่สุทนนะครับเปิดใจความรู้สึกอยู่กับหลวงปู่นะครับ ก็คิดถึงหลวงปู่นะครับหลวงปู่ใจดีมาก อ่ะโอเคครับพี่สุทนสรุปเลขที่พี่สุทนเลขนี้แหละเนาะ
ครับ
เลขเนี่ยที่จุดธูปเสียงทายก็คือนี่แหละ
195
195
ครับ
195กับ เซียมซี
36
36 195เซียมซีแล้วก็96นะครับเป็นเลขชัดๆแต่ว่า
ครับ
เลขที่เขามาจุด ของ กบนาเนาะ
ครับผม
40 401กับ
40 39
39 39 36ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
อ๋อ
36อันนี้ก็63อันนี้ก็39 93 เนาะนี่ก็
ครับถ้าพี่สุทนให้ซื้อแบบไหนเนี่ยตัดไปตัดมายังไงเนี่ย
ครับตัดไปตัดมานี่ซื้อมาอย่างนี้ ซื้อไปอย่างนี้ก่อนเนาะซื้อนี่195 591อย่างนี้นะ นั่นแหละ
195591
อันนี้ก็36 63นั่นแหละ
36 6กับ9 36
63
อาจจะเป็น93ก็ได้เนาะเพราะตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
เลี้ยวเตเนาะ
แล้วแต่93มันก็ถูกนี่เนาะ
93มาถูก
นี่ ตรงนี้นี่ก็39เนาะ
เลขมาตรงกันด้วย
ตรงกันอันนี้ก็36กัน63อันนี้39 93
ครับ สาธุสาธุเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ กับพี่สุทนนะครับแล้วก็ได้เลขพี่สุทนนะครับ จุดธูปเสียงทายเหมือนกับเห็นชัดๆขอดูอีกรอบหนึ่งชัดๆก่อนที่จะจบ
เข้าไม่เข้าก็ไม่รู้เนาะแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชค
เข้า
วาสนาด้วยนะอยู่ในวาสนา
จุดต่องวดเนาะ
ถ้าคนเรามีบุญก็ถูกถ้าไม่มีบุญก็คือว่าแหละ เห็นเลขก็ไม่ซื้อหรอกคนไม่มีบุญนะ <laughs> กรรมมันบังไว้
อ๋อ คิดว่าหลวงปู่ท่านให้นะพี่สุทนรู้สึกว่าพี่สุทนถูกบ่อยมากช่วงนี้ เพราะความศรัทธา บางทีก็ให้แบบนี้แหละจุดธูปก็ให้แบบ
ครับ ครับ
ธูปออกตรงๆก็ต้องเชื่อว่าเป็นไปได้ยังไงว่าจุดธูปเสียงทายมา4
ครับ
งวดไอ้หลายรอบเลยมาเข้าตลอดเลย
ผมก็ไม่รู้เนาะ
อ๋อ
รู้สึกว่าหลวงปู่ให้แล้วก็จะเข้าได้นะ
งวดนี้นี่พูดง่ายก็คือ207
เขา
ถ้าหลวงปู่ให้แบบ307นะพี่สุทนโอ้ยเนาะ
มันก็ถูกอีกแล้วเนาะ
เต็มเต็มเลยเนาะ
เต็ม
โอ้เสียดายมากนะครับหลวงปู่ก็ให้ขึ้นให้ลง
ครับ
เราก็ขณะนี้ก็ถือว่าแม่นแล้วนะครับ207เนี่ย ถ้า307โอ
มันตึกเต็มเดียวเองสามตัวเนาะ
้ย โอ้พี่เต็มเดียวนะครับ
เต็มเดียว
207 307ถ้าคนซื้อถ้าคนเขาดูคลิปนี้ดีๆอ่ะที่ผ่านมาเนี่ย
อืม มันก็ซื้อขึ้นซื้อลงก็ถูก
ซื้อขึ้นซื้อลงเต็มนะครับถูกไม่เหลือครับ307เนี่ยเต็มๆเลยแต่ก็ซื้อขึ้นซื้อลงเป็นเนาะ
ครับ
แต่ก็น่าเสียดายนะครับ ก็ขอบคุณพี่สุทนมากเลยนะครับก็ให้พี่สุทนรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอบคุณครับสาธุสาธุ